ลีเด้ออีหลีเด้อหูเพลอบังตาคาง
ว้าว
ตาข้างยังสุดทางในจอบเบิ่งเธอมองเหิงหักบ่ได้
หนักหน่อย
บ่ได้ยันตีอายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันตีอายว่าบ่ควรเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนานเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นย่านหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในโรงอาช่วยชีวิตให้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไรบ่แม่นหัวกูลงเกินจงกรุณาจิตใจแค่มองพอเพียงกระใสเติมแรงให้ใจได้สู้งานบอกคิดบ่ปัน บอกคิดบ่ปันมาแรงงานคืออายคืออายสาวคนไทยเมืองไกลห่างเห็นน้ำทางกลางเว้น
เสียงเราคือหูอี้น่ะ บ่แม่นหมายถึงว่าเสียงเสียงมอนิเตอร์มันออกมันได้ยินแบบ
ห่างเว้นคือเห็นอายบ่แม่นโคน
มันหูอี้อ่ะ
บ่แม่นของเห็นอายบ่แม่นโคนเฮ้ยอะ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  เฮ้ยอะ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  โลกนี้ใครบ่นเพราะว่ามีคนแบบจะเออกลอยขอบพระคุณสาวเอลอยที่เจ้าคือคุณเป็นคุณตา ให้คนคืออ้ายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซภาลืมใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาก็เกินพอมีอยู่นอ มีอยู่นอแต่กายขอเอาไว้ โอ้ยเอาไว้ยะเปิดหลายอายเป็นห่วงยานซุ้มใจบอกกวนบอกกวนเขาของรายระวังทาง ระวังทางเขาของรายระวังทางให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
พี่โจแล้วจะไปผมยาวเตะ เขาจะไปผมยาวเตะแล้วก็มาตัด เงียบหูแม่
อ้าปากออกมันก็ มันต้องเห็นทั้งสี่ มันมันเสียมารยาท เออ มันจะเข่าละมันมันเข่ามันเข่า คือ คือพอเพลงโชว์แดนเซอร์ขึ้นนี่คือเห็นหูแล้วจังได้กับตายแล้วเนี่ย มันนี่ประประเด็นคือว่าเฮาสิถ่ายรายการนี้มื้อเช้าเนาะเฮาก็เอา บ่บ่บ่รอดแท้ๆแล้ว
ไม่ว่าเงียบ
อีหลีบ่ฮอด
แม่บอกว่าแม่มาไกลจากปาจีน บอยสิริชัยมาแต่สารคามบุตรตัวยังเบา น้องเพชรน้องพลอยบ่ครับสองลูกในยุบ้านแต่ว่าสองใครเนี่ยเอามานำอยู่
วะ
จังสิละคนหักกันกันเห็นหน้ากันนะบ่อึดแต่คำถามเนาะ ใครโย ถามบ่ถามธรรมดาได้แต่ว่าปอนเงินให้น้ำโยใครโย แต่ว่าคันถามซื่อๆนี่ตี
หลอดอันนั้นจะว่าอีหยังดูดกับว่า
นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจอีกหนึ่งปีหนึ่งครั้งได้มีโอกาสวนเวียนกลับขึ้นมากราบรับใส่โดยเฉพาะวันนี้กับงานสำคัญ
หลอดมาแล้วมัน บาดมือนั้น มันมันมันข้อแหงมันแขนข้อแล้วแม่แบบว่ามันอดเอาเนาะ
นะครับงานสักการะหลวงพ่อปู่วัดโกกาปิดทองนะครับหลวงพ่อปู่ของเฮาพี่น้องแสวงนักแสวงบุญจากไกลจากไกลมาตุ่มมาร่วมกัน
หันหลังกลับไปไปดูดน้ำโดดมาขึ้นไปเปลี่ยนหลอดตลอด หลายเว้ย บอคือความหมายมันมันมันเป็นหนังสีเห็นบ่ล่ะมันโดดมันบ่ขึ้นไหม
นะครับเบิงศิลปินในทุกๆค่ำคืนนะฮะวันนี้เป็นโอกาสของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มากราบรับใส่ผลงานการแสดงปีที่เก่ามาฝากกับพี่กับน้องพี่น้องชาวสมุทรสาครพี่น้องนะครับผู้ศรัทธาวัดพ่อปู่กกวัดโกกากของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูและคณะกรรมการผู้จัดงานให้โอกาสให้ความเชื่อใจไว้วางใจนะฮะได้มาทำการแสดงนะครับทุกๆปีนะครับแล้วก็คิดว่าสิได้มีโอกาสมาหากันแบบยาวๆในช่วงนี้คิวงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยของเขาก็อยู่ในเขตภาคกลางนะครับแล้วก็อีสานตอนใต้ภาคเหนือตอนล่างในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก็สิกลับขึ้นเมื่ออีสานแล้วมื้ออื่นสิไปจังหวัดขอนแก่นใส่คนอีสานบ้านเฮายกมือสูงๆเลยจ้า
ตัวตัวมันสิขึ้นนะนะ อืม มือกลับจากกันเฮานั่นล่ะมีนบุรี ไปฮอดก็แบบ ตายตายตาย ไข่ไหมล่ะ พวกเขาบ่ไข่ เป็นนี่อย่างไข้หวัด มีสุดยาง เชื้อโรค ที่สำคัญคือ คันเป็นเราอะ คือ